นิทานอีสปเรื่องที่ 9 เรื่อง พันธมิตรระหว่างสัตว์ป่ากับปลา บรรดาเหล่าสัตว์ป่าทั้งหลายเป็นพันธมิตรกับปลา เพื่อร่วมกันต่อสู้กับบรรดานกทั้งหลายที่ชอบกินปลา เมื่อเหล่าสัตว์ป่ามีการประกาศสงครามกัน บรรดาเหล่าสัตว์ป่าต่างพากันออกมาสู้รบ แต่ปลาแทนที่จะส่งตัวแทนมาสู้รบ กลับส่งคำแก้ตัวมาบอกกับบรรดาเหล่าสัตว์ เนื่องจากพวกฝูงปลาไม่สามารถเดินบนแผ่นดิน จึงไม่สามารถเข้ามาช่วยสู้รบได้ เหล่าสัตว์ทั้งหลายต่างพากันขาดจากการเป็นพันธมิตรต่อกันกับฝูงปลา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อเพื่อนเดือดร้อนเราต้องช่วยเหลือเพื่อนสุดความสามารถ นิทานอีสปเรื่องที่ 10 เรื่องกวางกับเสือ กวางตัวหนึ่งหนีการตามล่าของนายพราน กระโจนเผ่นหนีไปอย่างไม่คิดชีวิต เมื่อพบถ้ำแห่งหนึ่งก็ลนลานรีบเข้าไปหลบซ่อน โดยไม่ทันได้สำรวจให้ดีเสียก่อน ขณะนั้นเสือตัวหนึ่งกำลังนอนหลับอยู่ในถ้ำ ได้ยินเสียงฝีเท้าของกวางก็สะดุ้งตื่น มันเห็นกวางเดินตื่นกลัวเข้ามา เสือโคร่งก็แสยะยิ้มแยกเขี้ยว นึกในใจว่า โอ้โห วันนี้โชคดีจริงๆ จู่ๆ ก็มีเหยื่อมาให้ขย้ำกินถึงที่ เสือโคร่งหมอบซุ่มรอให้กวางเดินเข้ามาใกล้ๆ แล้วกระโจนเข้าตะปบกวางโชคร้าย กินเป็นอาหารได้อย่างง่ายดาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงมีสติพิจารณาให้รอบคอบก่อนเสมอ นิทานอีสปเรื่องที่ 5 เรื่องลากับสิงโต ในขณะที่ลากำลังเดินไปในป่ากับสิงโต ซึ่งสิงโตมีชื่อเสียงในการล่าสัตว์ ทำให้สัตว์ทั้งหลายเกรงกลัว ลากับสิงโตเดินด้วยกันได้สักพัก ก็พบกับลาอีกตัวที่เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน ลาจึงกล่าวทักทายไปว่า สวัสดีพี่ชาย ท่านมองข้าสิ ข้าเป็นเพื่อนกับสิงโต เจ้าป่าที่สัตว์ในป่าแห่งนี้ต้องเกรงกลัว และพวกท่านต้องให้ความเคารพข้าด้วย ลาอีกตัวกล่าวว่า แค่เจ้าเดินกับสิงโต เจ้าเลยคิดว่าข้าต้องเคารพเจ้าด้วย อย่างนั้นหรือ เจ้าเองก็ไม่ได้ดีกว่าข้าตรงไหน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าถือเอาอำนาจของคนที่เรารู้จัก มาใช้ข่มขู่ผู้ที่เสมอเรา นิทานอีสปเรื่องที่ 6 เรื่องแมวกับหนู หนูสองตัวอาศัยอยู่ในบ้านใหญ่หลังหนึ่ง คืนวันหนึ่ง เมื่อเจ้าของบ้านเข้านอนแล้ว พวกมันพากันออกมาจากรูใกล้ห้องครัว เพื่อหาอาหารกินตามปกติ แต่ขณะที่รีบวิ่งตรงไปยังตู้กับข้าว พวกมันก็ต้องหยุดชะงักอยู่กับที่ เมื่อเห็นแมวศัตรูตัวฉกาจของพวกมันนั่งเฝ้าอยู่ที่หน้าประตู หนูทั้งสองกำลังจะหันหลังกลับเพื่อวิ่งหนี แต่พวกมันรู้สึกแปลกใจเอามากๆ ที่เห็นเจ้าแมวจอมโหดยังนั่งนิ่งเฉยอยู่กับที่ ไม่วิ่งไล่จับอย่างเอาเป็นเอาตายเมื่อเห็นพวกมันอย่างที่เคยเป็น ดังนั้นเจ้าหนูตัวหนึ่งจึงทำใจกล้าเดินเข้าไปใกล้ๆ แต่แมวก็ยังนั่งนิ่งเฉย โดยพวกหนูหารู้ไม่ว่า ที่จริงแล้วแมวเจ้าเล่ห์กำลังคอยที่อยู่อย่างสงบเพื่อให้พวกหนูตายใจ ซึ่งก็ได้ผล เพราะหนูเบาปัญญาทั้งสองคิดว่าแมวไม่สนใจมันแล้ว พวกมันจึงรีบปีนขึ้นไปบนตู้กับข้าว แต่ทันทีที่พวกหนูหันหลังให้ แมวจอมโหดก็ใช้อุ้งมือที่มีเล็บอันแหลมคมของมันตะปบจับหนูทั้งสองตัวกินเป็นอาหารสมกับที่มันรอคอย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจศัตรู นิทานอีสปเรื่องที่ 7 เรื่องชาวนากับนกกระสา นกกระสาเป็นนกซื่อๆและเชื่อถือได้โดยธรรมชาติ มันได้รับคำเชิญให้ไปร่วมงานรื่นเริงกับพวกนกกระเรียนในทุ่งแห่งหนึ่ง ซึ่งมีต้นไม้เพิ่งปลูกใหม่ๆ ทว่างานเลี้ยงจบลงด้วยหายนะ เมื่อนกทุกตัวติดตาข่ายของชาวนา นกกระสาขอร้องให้ชาวนาปล่อยมัน ได้โปรดปล่อยข้าไปเถิด เสียงนกกระสาอ้อนวอน ข้าเป็นตระกูลนกกระสาที่ท่านก็รู้ดีว่าเป็นนกที่ซื่อสัตย์และนิสัยดี อีกทั้งข้ายังไม่รู้ว่าพวกนกกระเรียนจะเป็นพวกนกขี้ขโมย เจ้าอาจจะเป็นนกที่ดีมาก ชาวนาตอบ แต่ข้าจับเจ้าได้พร้อมกับพวกนกกระเรียนขี้ขโมยนั่น และเจ้าจะต้องได้รับโทษเช่นเดียวกับพวกมัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนเรามักถูกตัดสินจากเพื่อนพ้องที่คบหาอยู่เสมอ นิทานอีสปเรื่องที่ 8 เรื่องอีกากับหงส์ ของอีกาตัวหนึ่งซึ่งใครๆ ก็รู้ดีว่ามันดำราวกับถ่านรู้สึกอิจฉาหงส์เพราะขนของหงส์มีสีขาวผุดผ่องดุจดั่งหิมะบริสุทธิ์ เจ้านกโง่มีความคิดว่าหากมันใช้ชีวิตเหมือนหงส์ที่ว่ายน้ำและดำน้ำตลอดทั้งวัน กินแต่สาหร่ายและตะไคร่น้ำ ขนของมันก็คงจะกลายเป็นสีขาวเหมือนหงส์ ดังนั้นมันจึงจะละทิ้งบ้านของมันในป่าและทุ่งนา แล้วบินร่อนลงไปอาศัยอยู่ในทะเลสาบและหนองน้ำ แม้ว่าตลอดทั้งวันมันเอาแต่ล้างตัวแล้วล้างตัวอีก จนแทบจะจมน้ำ ขนของมันก็ยังคงเป็นสีดำอยู่เช่นนั้น แถมวัชพืชน้ำที่มันกินเข้าไปยังไม่เหมาะกับร่างกาย มันจึงผ่ายผอมลงเรื่อยๆ จนในกระทั่งในที่สุดมันก็ตาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การเปลี่ยนแปลงนิสัยไม่อาจแก้ไขสิ่งที่ธรรมชาติให้มา นิทานอีสปเรื่องที่ 3 เรื่อง แม่ช้างสอนลูก มีช้างแม่ลูกคู่หนึ่งด้วยมีรูปร่างที่ใหญ่โต ไม่ว่าพวกมันจะเดินไปทางใด สัตว์ทุกชนิดแม้แต่ เสือหรือสิงโตเมื่อเจอช้างก็มักจะเดินเลี่ยงไปทุกครั้ง จนลูกช้างรู้สึกลำพองใจมันจะหาทางกลั่นแกล้งสัตว์อื่นอยู่เสมอ วันหนึ่งแม่ช้างพาลูกมาหาหญ้ากินอยู่ที่ชายป่า ลูกช้างเห็นรังมดแดง รังหนึ่งห้อยอยู่ที่กิ่งไม้ไม่สูงนัก มันรีบยืดงวงไปที่กิ่งไม้นั้นทันที แม่ช้างเห็นเขารีบตะโกนห้ามทันที ทำไมละแม่ แม่กลัวพวกมันจะทำร้ายลูกหรือ ไม่มีทางหรอก มดตัวแค่นี้จะมาทำอะไรเราได้ แม่ช้างรีบดึงลูกช้างเข้ามาใกล้พลางสอนว่า ฟังแม่ให้ดีนะลูก บางครั้งที่เราดูถูกว่าต่ำต้อย แต่สิ่งนั้นอาจทำให้เราได้รับอันตรายถึงตายได้ มดเล็กๆ เพียง 4 ถึง 5 ตัวอาจทำอันตรายเราไม่ได้ แต่ถ้าพวกมันนับเป็นพันๆตัว มุดเข้าไปในงวงของเรา และรุมกัดพวกเราพร้อมกัน พวกเราก็อาจจะตายได้ จำไว้นะ แม้เราจะยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตาม อาจพ่ายแพ้สิ่งที่เล็กที่สุดได้เสมอ
นิทานอีสปเรื่องสุนัขจิ้งจอกกับแม่ไก่ แม่ไก่เจ้าเล่ห์ตัวหนึ่งต้องการกลั่นแกล้งสุนัขจิ้งจอก ด้วยกลัวว่าวันหนึ่งมันอาจจะมาทำร้ายลูกตน จึงวางแผนไปหาสัตว์แข็งแรงกว่าเพื่อร้องทุกข์ที่แม่ไก่ถูกสุนัขจิ้งจอกรังแก แม่ไก่ขอร้องให้สัตว์ทั้งหลายส่งเสริมความยุติธรรมและหยุดยั้งความป่าเถื่อนของสุนัขจิ้งจอก แม่ไก่กล่าวขึ้นว่า
หากท่านทั้งหลายมองเข้าไปในตาของมันและพวกท่านจะเข้าใจ
เสือพูดขึ้นว่า
ข้าทำอยู่บ่อยๆ เลย ในตาของสุนัขจิ้งจอกแสดงแต่ความขี้ขลาดและความระมัดระวัง ไม่มีอะไรน่ากลัวอย่างที่เจ้าพูดเลย
หมูป่ากล่าวว่า
เมื่อใดก็ตามที่สุนัขจิ้งจอกเห็นข้า มันจะหลีกทางให้ข้าเสมอ สิ่งที่ข้าเห็นจากนัยน์ตาของสุนัขจิ้งจอกคือ ความอ่อนน้อมถ่อมตน และความอดกลั้น
หมาป่ากล่าวอีกว่า
ข้ารู้จักสุนัขจิ้งจอกดี เมื่อใดที่เกิดการต่อสู้มันจะเป็นฝ่ายหลบหลีกไปก่อนเสมอ นัยน์ตาของสุนัขจิ้งจอกแสดงความว่าง่ายและความอ่อนโยน
แม่ไก่จึงโต้ตอบไปว่า
พวกท่านเข้าใจผิด ทำไมพวกท่านจึงไม่เห็นความโหดร้ายที่อยู่ในตาของสุนัขจิ้งจอก
เสือตวาดว่า
เงียบเดี๋ยวนี้นะ เจ้าพูดจาย่ำยีสุนัขจิ้งจอกมากเกินไป
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการพูดจาใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่นอาจนำพาความเดือดร้อนมาสู่ตน
นิทานอีสปเรื่องที่ 2 เรื่อง สิงโตกับกระต่ายป่า ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีสิงโตกับกระต่ายป่าจอมขี้ขลาดเป็นเพื่อนกัน วันหนึ่งกระต่ายป่าได้เอ่ยถามสิงโตว่า ข้าได้ยินสัตว์ตัวอื่นพูดกันว่า ราชสีห์ผู้สูงศักดิ์อย่างเจ้า กลัวเสียงไก่ขันจนแทบวิ่งหนีไม่ทัน สิงโตตอบกลับไปว่า ใช่แล้ว สิ่งที่เขาได้ยินมาเป็นความจริง สัตว์ใหญ่ๆก็อาจจะมีจุดอ่อนเล็กๆน้อยๆ เช่นกันดูอย่างค่างตัวใหญ่ยังตกใจกลัวเพียงแค่เสียงคำรามของลูกหมูป่าเลยนะ เมื่อสิงโตพูดจบ กระต่ายป่าจึงกล่าวตอบขึ้นว่า ฮ่าฮ่าฮ่าข้าเข้าใจแล้วเราว่าทำไมพวกสัตว์อื่นๆ ถึงกลัวเสียงเห่าของสุนัขล่าเนื้อมากมายเช่นนี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนขี้ขลาดมักพยายามหาเหตุผลให้ตนเองดูกล้าหาญอยู่เสมอ